ผมเอส อกนิษฐ์วิเชียรเจริญนะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับผมในฐานะพิธีกรอีเวนต์ครับไลฟ์สไตล์การทำงานของผมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่เดินทางค่อนข้างเยอะเลยนะฮะในเมืองไหนจะไปพบปะกับลูกค้าไปประชุมนะครับไปอีเวนต์เพื่อที่จะขึ้นเวทีเป็นพิธีกร หรือว่าจะไปออกกำลังกาย นัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อนทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นใจกลางเมืองตลอด location เป็นสิ่งที่สำคัญในการเลือกที่พักอาศัยนะครับอย่างผมเองเนี่ยการที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะฮะการไปไหนต่อไหนแล้วสะดวกการที่มีร้านค้า มีคาเฟ่มีสปาอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยคือสะดวกบางทีผมไปงานหนึ่งต้องแวะกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่จะไปอีกงานหนึ่งแบบนี้ก็มีฉะนั้นการที่บ้านของเราเนี่ยอยู่ middle of prime location สำหรับผมคือสิ่งสำคัญมากๆครับเวลาที่กลับบ้านผมอยากที่จะรู้สึกว่าเราได้พักผ่อนได้เติมเต็มพลังของเราจริงๆผมอยากจะอยู่ในสเปซที่มันมีความโอ่โถงกว้างขวางอาจจะเป็นคอนโดก็ได้แต่ว่าเข้ามานั่งแล้วเข้ามาพักแล้วเนี่ยต้องรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่บ้านจริงๆความเป็นส่วนตัวนี่คือสำคัญที่สุดนะฮะว่า privacy ของเราต้องมีคือการใช้เวลากับตัวเองเวลาผมอยู่บ้านผมก็ดูหนังฟังเพลงอาจจะซื้ออาหารมาทานง่ายๆในครัวนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยของผมคือการได้ใช้เวลากับตัวเองอย่างทุกๆวันเวลาออกไปทำงานพบปะผู้คนเยอะๆเนี่ยการที่ได้กลับมาแล้วนิ่งๆพักผ่อนสงบๆกับตัวเองที่บ้านเนี่ยคือช่วงเวลาของการรีชาร์จพลังอย่างแท้จริงครับ ฉะนั้นห้องที่เราอยู่เนี่ยสวยงามอย่างเดียวไม่พอแต่ว่าฟังก์ชันคือเขาต้องครบด้วยนะครับสมมุติว่าเราจะอยู่คอนโดใจกลางเมืองแต่ว่าคอนโดนั้นเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวคือเราลงไปเดินใต้ต้นไม้ได้เท้าสัมผัสกับหญ้าได้ผมว่ารายละเอียดเล็กๆเหล่านี้คือสิ่งที่จะเติมเต็มพลังให้กับชีวิตของเราให้เราไปลุยงานในวันต่อไปได้ครับ แล้วคอนโดมันเป็นการลงทุนครั้งสำคัญของทุกๆคน การที่เราจะลงทุนเนี่ยเราต้องศึกษาหาข้อมูลที่ดีๆ อาจจะลงทุนเพื่ออยู่อาศัยเองหรือเปล่า หรือว่าลงทุนเพื่อเป็นการลงทุนระยะยาว ผมว่าทั้งคู่ได้หมดเลย และที่นี่ Rhythm Ekkamai Estate ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวครับ